บรรยากาศของ แฟรงก์กับมาม่า ป้าป้าโซเฟียกับมาม่าจะเดินทางกลับนอร์เวย์ อ๋อ bye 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 bye
ไปเดินทางปลอดภัยทุกคน
bye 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 bye
หลานบอกว่าไม่ต้องร้องไห้นะ
กลับนอร์เวย์แล้วนะ เด็กๆ เด็กๆ พี่กลับแล้วนะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
กอดใหม่ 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 กอดแน่นๆ เออ กอดแน่นๆ เออ กอด เออ กอดแน่นๆ เออ คิดถึง คิดถึง โอเค โอเค เอาไม่กอดตามแม่แม่มา ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย
ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไห้หรอก เออ บรรยากาศ บรรยากาศอบอุ่น
โชค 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 โชค
อ้าว one two three เจอกันปีหน้า bye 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 เออ อ้าว โอเค
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไหนกอดใหม่ กอดใหม่ ตาจะได้ถ่ายรูปเอาไว้ ไหนกอดหันหน้ามาดีด้วยเหรอ หันหน้ามานี่ เออ ไม่จุ๊บ ไม่จุ๊บเหรอ
ไม่จุ๊บจุ๊บ
อ้าว อ้าว อ้าว
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
เอาเต็มเลย
โชคดีค่ะ โชคดี เดินทางตลอดปลอดภัย
อ้าว เดินทาง เดินทาง โอ้ เดินทาง โอ้ บรรยากาศของการคิดถึงของคนที่จะกลับประเทศ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ป้า บ๊ายบาย
อย่าลืมโทรศัพท์หนูนะ
เดี๋ยวจะส่งไอ้ไปทางไอ้
พอแล้ว
โอเค bye bye บรรยากาศอบอุ่น
โชค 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 โชค
อ้าว one two three เจอกันปีหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าว โอเค
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไหนกอดใหม่ กอดใหม่ ตาจะได้ถ่ายรูปเอาไว้ ไหนกอด หันหน้ามาดีสิล่ะ หันหน้ามานี่ ไม่จุ๊บ ไม่จุ๊บเหรอ
ไม่จุ๊บจุ๊บ
อ้าว อ้าว
ไม่ต้องร้องไห้
อ้าว เดินทาง เดินทาง โอ้ เดินทาง โอ้ บรรยากาศของการคิดถึงของคนที่จะกลับประเทศ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ป้า บ๊ายบาย อย่าลืมโทรศัพท์หนูนะ
เดี๋ยวจะส่งไอ้ไปทางไอ้
พอแล้ว
โอเค บ๊ายบาย